สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู สามชั้นทอดน้ำปลา เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้วันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ครึ่งกิโลกรัม หั่นเป็นชิ้นบางประมาณครึ่งเซนติเมตรแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น 1 ช้อนชา แป้งทอดกรอบ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชให้พอท่วมนะคะ ใช้ไฟปานกลาง แล้วรอจนกระทั่งน้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนให้เราใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ หลังจากที่เราใส่หมูเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ทอดทิ้งไว้ 10 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอ 10 นาทีผ่านไปนะคะ ให้เรากลับด้านหมูค่ะ พลิกกลับด้านให้เขากรอบเท่าๆกันทั้ง2ด้านนะคะ หลังจากที่กลับด้านแล้วเราก็ทอดด้วยไฟอ่อนแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ 3 นาทีค่ะ หลังจาก 3 นาทีผ่านไปนะคะ ให้เราเร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟปานกลางค่ะ เพื่อไล่น้ำมันให้ออกจากเนื้อหมูนะคะ ไม่ให้หมูอมน้ำมันค่ะ แล้วก็ทอดไฟปานกลางแบบนี้อีก 2 นาทีค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งกรอบเท่าๆกันนะคะ พอ 2 นาทีผ่านไปนะคะ หมูของเราก็กรอบได้ที่แล้วนะคะ ให้เราสะเด็ดน้ำมันเอาขึ้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นำมาจัดใส่จานแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกรอบกันค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามชั้นทอดน้ำปลา สูตรพร้อมวิธีทำอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ